ก็สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับ สำหรับ ของแปลกๆใหม่ๆนะครับเป็นพระเครื่องก็ไม่ว่าอะไรก็ไม่ว่านะครับ คืนนี้เรามาพบกับพระอีกเช่นเคยครับเป็นครั้งที่2ครับ กับ ผมครับปลายสไตล์เมืองลุงนะครับ หรือว่าเอ็ดปลายเมืองลุงนะครับไปดูกันได้นะครับในช่อง YouTube นะครับหรือว่าเอ็ดปลาย พัทลุง Channel นะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ของวัดเมืองยะลาปี05นะครับเป็นพิมพ์ที่ไม่ค่อยเห็นนักนะครับเป็นเนื้อว่านปี05นะครับของวัดเมืองยะลา เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์บิ๊กพิมพ์จัมโบ้หรือว่าพิมพ์ ซุ้มกอก็แล้วแต่นะครับแต่ พิมพ์นี้น้อยหาดูได้น้อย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 มากนะครับ เชิญชมครับ สงสัยท่านก็คงจะไม่เคยเห็นเหมือนผมนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับเนื้อว่านสู่หน้ารุ่นแรกของวัดเมืองยะลานะครับเชิญครับ นี่ครับดูหน้าดูรูปทรงของหลวงปู่ก่อนนะครับ ดูพิมพ์ดูรูปทรงของหลวงปู่ก่อนนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับ นี่ครับ ลักษณะ ไม่เหมือนกับพิมพ์ที่ของวัดช้างให้ปี2497นะครับ ต่างกันเยอะนะครับ พิมพ์ต่างกันเยอะ นี่ครับ ดูจากเม็ดบัวที่ท่านนั่งแล้วก็เป็นรัศมีครอบหัวท่าน เนื้อว่านนี่ก็อาจจะคล้ายคลึงกันนะครับ เป็นน้ำผึ้งป่าจำเยิ้มหรือว่าเป็นด้วยน้ำมันตังอิ้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูลักษณะจากข้างนอกแล้วเหมือนกับพระเปียกเหมือนกับพระ ไปจุ่มน้ำมาครับ แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เมื่อกี้ไปโดนเข้าหน่อยนะครับ ตอนแกะออกจากกรอบ นี่ครับ เห็นเนื้อในของพระเป็นขององค์พระจริงๆแห้งนะครับแห้งสนิทข้างในนะครับ แห้ง ไม่รู้จะบอกว่าแห้งยังไงดีครับคือแห้งจนว่า แห้งเกือบจะเป็น ขุยเป็นผุยผงเลยครับดูข้างในเห็นไหมครับ ผิวข้างในนี่ผิวชั้นนอกนะครับที่เทาะออกเมื่อกี้คือผิวแค่ผิวพระนะครับ ไปตอนแกะกรอบออกกันกรอบเก่าสักหน่อยนะครับ เป็นผิวพระ นี่ครับเทาะออกแค่ผิวพระนะครับ กรอบเก่าจนว่า กรอบเมื่อก่อนสมัยก่อนก็มีห่วงใช่ไหมครับ มีห่วงนี่ครับ กรอบมีห่วง จนกระทั่งว่าห่วงขาดไปเองครับ ดูความผุนะครับ ความผุของกรอบ แต่พระก็ เหมือนกับแตกเหมือนกับร้าวตอนที่ทำใหม่ๆผมว่านะไม่ใช่เพิ่งมาแตกมาร้าวตอนนี้ไหมครับเพราะแตกแต่ร้าวตอนนี้แตกตั้งนานแล้วครับนี่ดูด้านหลังขององค์พระนะครับ เราเวียนมาดูด้านหลังกันนะครับนี่ลักษณะด้านข้างนะครับขององค์พระท่านเห็นไหมครับจะคู้เหมือนกับคู้เป็นหลังเตานะครับ นี่องค์หลวงพ่อนะครับจะเหมือนกับนั่งอยู่ในกระดองเต่าประมาณนี้ครับ ถ้าเรามองผิวเผินนะครับ จะประมาณนั้นนี่ครับ คือลักษณะขององค์ของหลวงปู่ทวดนะครับ จะนั่งอยู่เหมือนกับว่าในกระดองเต่าประมาณนั้นนะครับ นี่ถ้ามองจากด้านข้างครับผม นี่พิมพ์นี้มันจะเป็นแบบนี้ครับแต่น้อยครับหาดูน้อยมากครับไม่ค่อยเห็นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แต่ดูมวลสารได้ดูอะไรก็ดูนะครับแต่ที่ว่า ฉ่ำเยิ้มเป็นน้ำนะครับไม่ใช่อะไรนะครับอาจจะเป็นเนื้อน้ำมันผึ้งป่าหรืออะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับหรือว่าน้ำมันตังอิ้ว ก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ความคิดผมน่าจะเป็นน้ำผึ้งป่ามากกว่าครับ เพราะมันจะไม่หยุดอยู่กับที่ครับ น้ำผึ้งป่านี่มันจะไหลไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจน แห้งตรงนี้แล้วไปเปียกตรงโน้นแห้งนี้มันจะอยู่อย่างนั้นครับมันไม่ระเหยครับน้ำผึ้งป่า นี่ครับเห็นไหมมาเกาะอยู่ข้างหลัง ทีเดียวหมดเลยอันนี้มาเกาะอยู่ที่ข้างหลังทั้งว่านทั้งน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ดูง่ายครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ พิจารณากันเอาเองนะครับเป็นคราบ เป็นคราบของน้ำผึ้งหรือว่าคราบ เหมือนกับ ไปทาชิ้นเล็กไว้ไปเคลือบไว้อะไรประมาณนั้นแต่ไม่ครับไม่มีครับไม่มีการเคลือบเห็นไหมครับ จะไหลไปเป็นตามธรรมชาติของน้ำผึ้งจะไหลไปตามธรรมชาติของที่ไปได้นะครับไม่ใช่ใช้แปรงมาราดมาปาด แต่แบบนั้นดูรู้นะครับแต่อันนี้มันไปกับในเนื้อว่านเห็นไหมครับ ถ้าเรามองดีมันจะไหลไปกับว่านเห็นไหมครับ จะไหลผ่านเนื้อว่านไปเลยครับจะออกข้างนอก ถูกไหมครับที่ผมพูด ท่านดูครับท่านดูครับ เห็นไหมครับ จะไหลผ่านเนื้อว่านไปเลยถ้าเรามองตรงนี้จะเห็นแล้วครับเห็นไหมจะเป็นใยอยู่ในเนื้อว่านด้วยครับ นี่ เราเห็นเม็ดว่านเม็ดอะไร เยอะกับตรงนี้เม็ดว่านจะมารวมกันอยู่เยอะที่ข้างหลังนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะเยอะกว่าตรงอื่น นี่ครับจะไหลลงมานี่แล้ว มองง่ายไหมครับจะเปียกจะไม่แห้งเหมือนข้างหน้าเหมือนเมื่อกี้ถูกไหมครับ จะไม่แห้งเหมือนข้างหน้าเมื่อกี้ที่เมื่อกี้คือน้ำ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ